เมื่อเวลา สิบแปด นาฬิกา วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ร่วมสืบสานประเพณียี่เป็ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับกิจกรรม ประทีปเบิกฟ้า กระทงสัตว์ป่า เริงร่าวันเพ็ญ พร้อมนำตัวแทนสมาชิกสัตว์มาร่วมโหวตกระทง ขวัญใจสัตว์ป่า และประกาศผล สิบ กระทงที่ผ่านการคัดเลือกในกิจกรรม ประกวดกระทงออนไลน์ โดยมีนายสายสิทธิ์เจตสิทธัต ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เข้าร่วมด้วย ณ บริเวณรูปปั้นช้างวารีกุญชร นายสายสิทธิ์เจตสิทธัต ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เปิดเผยว่า เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณียี่เป็ง หรือวันลอยกระทงของชาวล้านนา โดยจัดกิจกรรมประทีปเบิกฟ้า กระทงสัตว์ป่า เริงร่าวันเพ็ญ ผ่านการจุดผางประทีปจำนวนกว่า สองพัน ดวง โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นพุทธบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาธรรมชาติ โดยรอบพื้นที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี และชมการแสดงชุดพิเศษ แสง สี เสียง สืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงประเพณีเดือนยี่เป็งนี้